ไม มีอะไรหรอ อ๋อ พอดีฉันหาเพื่อนเล่นน่ะ ไปเล่นกับฉันหน่อยได้ไหม ได้สิ ไม่มีปัญหา งั้นจอยตามเรามาละกันนะไมค์ ได้เลยวันใหม่ เมื่อทั้งสองเข้าแมปแล้ว นี่ วันใหม่ นี่แมปอะไรอ่ะ ฉันไม่คุ้นเลย อ๋อ เป็นแมปที่เธอยังไม่เคยเล่นน่ะ แต่ฉันเคยเล่นแล้ว ทำไมแมปมันดูน่ากลัวจัง ไม่ต้องกลัวหรอก เรามีกันอยู่สองคนนะ คนอื่นน่ะมันนิสัยไม่ดี เธอไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก แล้วงั้นก็ได้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ วันใหม่เขาเรียกฉันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวฉันมานะ ได้เลย มีอะไรหรอ เรียกฉันทำไม อ๋อ มาเล่นกับฉันหรือเปล่า เดี๋ยวฉันเติมโลสบักให้ จริงเหรอ จริงสิ ฉันจะโกหกเธอไปทำไม ฉันเป็นคนนิสัยดีนะ ไม่ชอบโกหกใครหรอก ได้สิ ฉันขอไปบอกเพื่อนก่อนนะ ได้เลย มาเร็วๆนะ โอเค วันใหม่ มีอะไรหรอ เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ ฉันมีฉันจะมีโรบัคแล้ว เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกต่อไป ทำไมล่ะ ฉันจะมีโลสบักแล้ว เธอมันจน ไปละเหม็น เหม็นคำสาปคนจน ฮึ่มๆ ทำไมนายต้องมองเราเป็นคนแบบนี้ด้วย เธอแค่เป็นเบคอนธรรมดาแค่นั้นเอง ทำไมมาต้องตัดสินคนภายนอกด้วย งั้นเราไปหาแม่ดีกว่า แม่คะ มีอะไรจะลูก มาไม่เล่นกับหนูแล้ว ทำไมล่ะ อ๋อ พอดีว่ามามีเพื่อนใหม่ แล้วเพื่อนใหม่บอกว่าจะเติมโลสบักให้ มาก็เลยไม่เล่นกับหนูเลยค่ะคุณแม่ โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะลูก ลูกโตแล้วลูกจะไปเล่นกับใครล่ะ หนูอยากมีเพื่อนที่นิสัยดี แล้วหนูก็อยากมีโลสบักด้วย ไม่อยากให้เพื่อนทรยศหนูค่ะคุณแม่ เหรอจ๊ะ งั้นไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะคุณแม่ แล้วลูกจะเอาโลสบักกี่ใบเหรอจ๊ะ เอาสิบล้าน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 ค่ะคุณแม่ มันจะเยอะไปหรือเปล่า หนูอยากอวดเพื่อนค่ะคุณแม่ ถ้ามีข้อที่ดีๆ แม่ถึงจะให้นะลูก หนูจะไปแบ่งเพื่อนด้วยค่ะ มันมีตั้งเยอะไม่ใช่หรอ ดีมากเลยจ้ะลูก ขอบคุณค่ะคุณแม่ หนูจะยังไม่เปลี่ยนนะคะ หนูจะเก็บ ไว้ โอเคจ้ะลูก แต่แม่ไม่ให้ลูกใช้นะ แม่จะให้ลูกใช้ในยามจำเป็น โอเคไหม โอเค หยุด stop ก่อน อาจจะมีเสียงภายนอกด้วยนะ อืม เสียงภายนอกจริงๆ เริ่มต่อ คุณแม่คะ มีอะไรจ๊ะลูก หนูอยากมีเพื่อนใหม่ที่นิสัยดีอีกอะ พอดีว่าหนูมีแล้วอะ แต่ว่าเขาอะทิ้งหนูไป ทำไมเขาถึงทิ้งหนูอีกล่ะ เขาก็เป็นเหมือนไม้นั่นแหละค่ะคุณแม่ อ๋อ งั้นไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่เล่นกับหนู แม่จะเล่นได้ไงคะ แม่ไม่ใช่เด็กแล้วนะ ผู้ใหญ่เขาก็เล่นกันได้นะลูกรู้ไหม พี่ๆหนูอ่ะเคยเล่นโล Roblox มาก่อนลูกรู้หรือเปล่า ก็ได้ค่ะคุณแม่ แต่หนูสงสัยอย่างหนึ่งทำไมแม่มี Robux เยอะจังเลย แม่มี infinity เลย ทำไมหนูไม่มีเหมือนแม่ อ๋อ คือแม่ชอบเล่น Roblox จนแม่เป็นสุดที่รักของ Roblox ไม่ได้เป็นแฟนนะ แต่แค่ Roblox ชอบแม่เฉยๆ หรอคะ หนูก็อยากเป็นเหมือนแม่จัง ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร หนูทำตาม หนูทำตามใจตัวเอง แล้วก็ทำตามที่สิ่งที่หนูต้องการ ไม่ต้องไปฟังใครทั้งนั้นยกเว้นคนที่สอน อย่าไปฟังคนที่นิสัยไม่ดี เข้าใจไว้นะลูก โอเคค่ะคุณแม่ แต่หนูเคยบอกมาไว้แล้วว่าทำไมต้องตัดสินที่คนภายนอกด้วย มายก็บอกว่าไม่ต้องยุ่งค่ะคุณแม่ หรอ งั้นไม่เป็นไร มายเขาเป็นเด็กแบบนี้แหละ มายเขาอาจจะไม่มีเวลาที่จะเล่นกับหนูก็ได้ ไม่จริงค่ะคุณแม่ ไม่จริงยังไง คือหนูให้มายจอยหนูมา แล้วมายก็ออกไปจาก map เพราะว่าเพื่อนใหม่พาไปเล่น map อื่น เพราะ map ที่หนูพามายมาเล่นนั้นน่ากลัวมาก แต่หนูก็บอกมายแล้ว ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวแม่เข้าไปเล่นด้วย แป๊บนึงนะทุกคนเราเปลี่ยน map map นี้มันยาก เริ่มต่อคุณแม่ค่ะ คุณแม่ อะไรลูกไปนอนได้แล้ว แม่ไม่ต้องมาแล้ว แม่จะบอกลูกว่าให้ไปนอนได้แล้ว อย่าไปสนใจเรื่องมายเลย มายเขาเป็นคนแบบนี้ เพราะแม่รู้จักคนอย่างมาย มายเป็นคนที่ชอบ ไม่ชอบคุยกับคนอื่น ชอบนิสัยไม่ดี เพราะมาย เพราะมายเป็นน้องของแม่จ้า และแม่เป็นน้าของมายด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปคุยให้นะจ๊ะ โอเคค่ะ คุณแม่ แต่หนูอยากเล่น Roblox ต่อ ไม่ได้จ้ะลูก เดี๋ยวหนูตายก่อนนะ จริงๆเหรอคะ แต่หนูไม่อยากตายหรอก แม่ให้เล่นแต่ให้เล่นน้อยๆ ถ้าแม่ได้ถ้าได้ยินเสียงแม่บอกว่าให้นอนได้แล้วนอนนะลูก อย่าแตะปุ่มเกมเล่นล่ะ ไม่งั้นลูกจะเป็นบ้าไปกว่านี้ด้วยซ้ำ ได้ค่ะ คุณแม่ วันถัดมา คุณแม่คะ คุณแม่หนูอยากกินสเต็กจ้ะ สเต็กเหรอ แม่ไม่มีหรอก เอาเดี๋ยวหนูไปซื้อสเต็กมาก็ได้ค่ะ โอเคลูก เมื่อไปถึงร้านซื้อสัตว์ก็เลยซื้อหมู ฮะ นี่มันไม้นี่นา เฮ้ย นี่มันวันใหม่นี่ นี่ยายวันใหม่ แกมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาซื้อหมูไงยะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย ทำไม ทำไมฉันต้องยุ่งกับเธอด้วย เธอนั้นน่ะก็ชอบคุยกับเธอไม่ใช่เหรอ ตอนสมัยก่อนเธอก็ชอบคุยกับพวกคนใหม่ที่ชื่อว่าวันใหม่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่สิ คนที่ชื่อว่าวันใหม่เหมือนกัน แล้วก็ถ่ายรูปให้ก่อนด้วยซ้ำ ทำไมเธอต้องทำนิสัยแบบนี้ด้วย ฮะ ทำไมเธอต้องทำนิสัยแบบนี้ด้วยล่ะ ฉันชื่อไม่ใช่สิ ฉันน่ะเรียกชื่อตัวเองใช่ไหม ใช่ไหมวันใหม่ ทำไมฉันต้องยุ่งกับเธอด้วย แล้วทำไมล่ะ ทำไมฉันต้องยุ่งกับชีวิตเธอ ทำไมล่ะ ฉันเสียใจ เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกต่อไป เราตัดขาดการเป็นเพื่อน เดี๋ยวก่อนสิวันใหม่ ฉันขอโทษ มันสายไปแล้ว เพราะเธอมีเพื่อนใหม่ไม่ใช่หรอ เอาก็เพื่อนใหม่ทิ้งฉันไปแล้ว เธอมีโรสบักหรือเปล่า ฉันมีเยอะมาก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 เลย แต่ฉันจะไม่ให้เธอ เพราะเธอเป็นคนที่ทรยศฉัน ไม่มีใครเคยทรยศเธอได้มากกว่า ไม่มีใครเคยทรยศเธอได้แล้ว เธอเข้าใจหรือเปล่าว่าฉันเกลียดเธอ เกลียดเธอ เกลียดเธอ ฉันเกลียดเธอทั้งวัน ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกต่อไป ไม่เอามา ไม่เอาวันใหม่ ฉันขอโทษ มันสายไปแล้ว ฉันก็บอกเธออยู่ เธอหูอื้อหรือยังไง ฉัน ฉันคงไม่มีใคร ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ว่าจะเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า คุณแม่คะ มีอะไรจ๊ะมาลูกแม่ อ้าวลูกร้องทำไมอ่ะ อ๋อหนูไม่มีโรสบักแล้วอ่ะ หนูเอาไปให้คนอื่น ยกเว้นวันใหม่ แต่วันใหม่ก็ไม่ยอมให้โรสบักหนู ทำไมล่ะ ไม่ต้องไปคุยกับแม่ ของวันใหม่เหรอ ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าหนูทรยศเขาเอง ทำไมลูกต้องยอมรับสิ่งที่ดีด้วย ฮะ เราเป็นครอบครัวไม่ดีไม่ใช่หรอ ลูกจะไปเข้าข้างยายพวกนั้นไม่ได้ แม่มันก็ทรยศแม่เหมือนกัน จริงเหรอ งั้นหนูไม่เชื่อ หนูจะไปอยู่กับวันใหม่แล้ว วันใหม่อยู่ใกล้ๆบ้านเรามาก แล้วแม่ก็อยู่คนเดียวไป เพราะแม่เคยทรยศหนูด้วยการตีทั้งๆที่หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วแม่ก็หักหลังหนูด้วย ทั้งๆที่หนูแค่ทำข้อสอบไม่เป็น แม่ก็ตีหลังหนูแทบจะหักเลย แม่นิสัยไม่ดี ทำไมแม่ต้องฟังลูกด้วย ลูกไม่ใช่ ลูกไม่ใช่เธอนี่ ทำไมแม่ต้องฟังด้วยฮะ เดี๋ยวมาแป๊บนะ รอก่อนนะ ฉันเหนื่อยใจกับยายมายจริงๆเลย ทำไมฉันไม่มีลูกเป็นยายมายด้วยนะ ทำไมฉันไม่มีลูกเป็นยายวันใหม่นะ วันใหม่มันเป็นเด็กดีนี่นา แถมพูดจาน่ารักด้วย ยายมายนี่ไม่ได้เรื่องเลยสักนิดเดียว ฉันเกลียดยายมายที่สุดเลย ฉันจะไม่ดูแลมันอีกต่อไป เออวันใหม่ วันใหม่ เธออยู่หรือเปล่า เอ๊ะ ใครมาน่ะอยู่ อ๋อ ใครไม่รู้อ่ะ หนูแอบไปดูก่อนนะ จ้า ระวังด้วยนะ เอ๊ะ นี่มันยาย นี่มันยายไม้นี่ มาทำไมเนี่ย นี่นายเธอมาทำไม ฉันขอโทษนะ ที่ทรยศเธอแบบนั้นน่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ฉันแค่ไม่รู้ เพราะเพื่อนคนใหม่บอกว่าจะเติม Robux ฉันให้ฉันน่ะ ฉันขอโทษนะมาย เอ้ย ไม่สิ ฉันขอโทษนะวันใหม่ เธอชอบเรียกชื่อฉันผิดตลอดเลย เธอก็เหมือนกันนะวันใหม่ ฮะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราไปสนิทกันตอนไหน ก็เมื่อกี้ไงล่ะ จริงด้วย งั้นไม่เป็นไร มาอยู่ในบ้านเดียวกันเถอะ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ ฉันขอไม่เปลี่ยนนะ โอเคได้เลยได้เลย เธอจะนอนห้องไหนเหรอ ฉันจะนอนกับเธอ ฉันไม่อยากเจอหน้าแม่ฉันอีกต่อไปแล้ว จบ อี พี แล้วนะจ๊ะ จบ อี พี หนึ่งแล้ว บ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบาย ใครอยากได้ชื่อใน Roblox ก็บอกมาได้ กดติดตามด้วยนะฮะ บ๊ายบาย